ครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยละกันนะครับผมโอเคแต่วันนี้ผมก็จะมาจัดห้าอันดับ intro Minecraft นักแคสเกม Minecraft PE ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับผมมาจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย
Back home to you.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป ห้า อันดับ intro Minecraft นักแคสเกม Minecraft PE ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับผม ถ้าคุณชอบ intro ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ฮะถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า